ใส่ไม่เห็นลูกเลยอ่ะ
บ่เบิด มันมีทานอยู่เต็มสอบอยู่
เอาแม่เพิ่นดับไฟแล้วแม่
ทานเบิดก็เอาใส่ในสอบนั่นเอาใส่
แม่ไปโคราชเลยบ่ค่ะหรือว่าจังไหน
บ่จ้ะสิไปบ้านพ่อนนท์ก่อนจ้ะ
อ๋อบ๊ายบายบ๊ายบายดาริง
เออแวบมามา
โอ้ยเนาะดูแล้วมีโอโฮม
ยี่สิบเจอกันใหม่
วัดบางปิ้งครับผม
ไปทุกคนนะคะ
ดูพี่โจน
รีบ
เพิ่นแนมหน้าเพิ่นเช็คหน้าแล้วครับผม
เช็คหนาเช็คหนา
สมาชิกแล้ว
ต้องติ๊กชื่อบ่
อ่ะนะครับผมจะในการทุกคนเดินทางปลอดภัยครับส่วนผมแอดมินเองครับขออนุญาตเดินทางไปพักผ่อนเจอกันตอนเช้านะครับไลฟ์สดนะครับ
คุณแล้วคำบอกคำจ๋าเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะอบอุ่นขนาดค่ะอ่าไปห้าวใหญ่ๆไปค่ะพ่อพ่อแม่ในบรรยากาศค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ